สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับคลิปนี้อยู่กับบ่าวจูน ผู้บ่าวหนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับและกะคลิปนี้อยู่กับ บ่าวโจ <laughs> โอ้ยตัดผมใหม่บ่าวจูนกันเนี่ยว่าแม่นทหารเกณฑ์ <laughs> แล้วก็อาจจะได้ยินเสียงป๊อแปะป๊อแปะเด้อพี่น้องบ่าวจูน เอานั่นไล่ยุ่งครับตอมขาตอมแบบบ่ไปใส่พร้อมนะครับยุ่งหลายฝนตกนะครับ มื้อนี้สิเปิดจักโต
เปิดตัวเดียวครับ
นะโจ ตัวเดียว
ครับ
แม่เดียว
ครับแม่เดียว
ท้องแล้ว
ท้องแล้วครับ
ท้ายสูงประมาณ145บวกเนาะ
ครับ
145บวกครับ ท้ายใหญ่พี่น้องอุ้ยกลมนะครับกลมขู่หรูเลยบานโมเมนต์ชันเฉพาะยุ่งเด้อพี่น้อง หมดก็มี <laughs> โอ้ยม่วนคักละคลิปนี่ <laughs> สีแดงองค์ตรงครับพี่น้อง ข้อสร้างงามแข้งขางามครับโอ้ยมุดกัดมุดกัดมุดกัด เรื่องกระชับนะครับ เล็บงามเนาะ
ครับ
เล็บงามครับขาบทกบถอนนะนะโจ
บ่ครับบ่ทกบ่ถอน
โอ้ยุ่ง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 เด้อพี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลยแดงองตรงแล้วขาบ่าวจูนนะครับ ยุ่งบักหยาบ่เฮ้ย
ครับ
ยุ่งบักหนาตัวใสกัด
ตัวแดงๆ
ตัวแดงๆนะครับ ผสมได้พอนี่แม่นบ่ครับ
ครับ SK520
AK520 นะครับ ผสมไว้เมื่อ23 กุมภาพันธ์ 63ที่ผ่านมามีใบมีหลอดพี่น้อง เปิดไว้จะได้ครับแม่นี่
เปิดไว้92ครับ
92,000 บาท
ครับต่อรองได้
ราคาห้อง
ครับผม
ราคาห้องนะครับเนาะ นี่คือ หนึ่งแม่มือนี้
ครับ
นะครับ ขอขาดำพี่น้อง คลิปหูดำออกโบดกินยาเก่งแห้งโพนปากเพิ่นเป นะครับ เดี๋ยวบาจูนเบิ่งอีกนิดนึง ยกหัวเพิ่นขึ้นเด็บได้บ่ครับนี่
ได้ครับ
รบกวนเวลากินยาเด้อลูกเด้อให้พี่ให้น้องเห็นเนี่ย <laughs> เบิ่งที่ล่ะไปแล้วพี่น้องบ้านนี้ <laughs> กวนเพิ่นกินยา ย่างไอ้บ้านงานว่าแล้วนะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับส่งเพิ่นเนาะ ผสม520นี่เป็นจังซี่โหลดพี่น้องคันกินยาแล้วมากวนเป็นแนวนี้โหลด <laughs> กวนอารมณ์เพิ่นนะครับ บ่เป็นหยังพี่น้อง ให้เพิ่นย่างไปครับบ้านนี้ท่าย่างย่างย่าง นะครับ ถือว่า ขาบ่ทกบ่ถอนนะครับเนาะ
ครับ
ท่ายางงาม โอ้ยบ่าวจูนละเมื่อยนำ <laughs> เมื่อยเทิงตบยุงเด้พี่น้อง <laughs> โอ้ยุงหลายครับฝนเพิ่นตกเปิดไว้
92,000ครับ
92,000 บาทราคาห้องครับผสม
ครับ
SK520 ไว้23 กุมภาพันธ์ 63ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
ครับที่เขา6 เดือนนะครับ
สิเข้า6 เดือนประกันท้อง
ครับผม
ประกันตัวผู้ตัวแม่บ่เนี่ย
ประกันตัวผู้ไว้ก่อนครับ <laughs> ประกัน
<laughs> ประกันตัวผู้ไปก่อน
ครับ
ถ้าได้ตัวแม่ถือว่ากำ
ครับ
ไรของคนสื่อนะครับเนาะ
ครับ
บานนี้พี่น้องสนใจงัวแม่นี่โทรมาหาเบอร์ใดครับ
083
ครับ
125
ครับ
7597ครับ
ครับ บ่าวโจ
ครับผม
บ่าวโจคนเก่านะครับมื้อนี้บ่ได้ใส่เสื้อตัวนั้นสีเขียว
มันฝนตกห้ามครับมันบ่แห้ง
<laughs> นั่นคือเหตุผลที่บ่ได้ใส่เสื้อหมานเพิ่นตัวนี้ก็หมานคือเก่าเนาะ
ครับ
สุดยอดครับอยากให้พี่ให้น้องเบิ่งใกล้ๆเด้ เดี๋ยวเด้อครับเด้อเพิ่นกำลังย่างเห็นหมูเข้าคอกแล้ว นะครับบางหันหมูกินหญ้าเซี่ยวๆอยู่นี่อยู่บ้านนี้ก็เลย อยากเข้าคอกน้ำหมูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนาโจเป็นอย่างสูงครับ
ครับ
ที่ให้บ่าวจูนมาเบิ่งงัวงามๆแม่นี่ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับ ให้บ่าวจูนมีแฮงหาเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องครับสวัสดีครับโอ้ยุ่งมาแล้ว
ครับ
<laughs>